มาพี่น้องกัน ปั้นข้าวเหนียวคือเก่านี่แหละมาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับมากินข้าวนำกัน มื้อนี้ อืม อืม น้ำปอกคุณผู้ชม อืม ไก่ใต้น้ำ อืม มานะครับพี่น้องมามื้อนี้ มากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้องเนื้อกินเฮาก็ง่ายๆคือเก่านะครับพี่น้องเอ้ยกับบ่ดราม่าเรื่องของกินนะครับพี่น้องขอแค่กินอิ่มกินแซ่บนอนหลับแค่นั้นก็มีแฮงแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยเรื่องของกินนี่ บ่ต้องซีเรียสกับมันนะครับพี่น้อง ก็เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆของเฮาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ไก่ใต้น้ำสูตรพ่อบ้านเฮ็ดแบบง่ายๆเลยล่ะพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ นัวดี เป็นไก่บ้านแท้ๆเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลาบ ลาบมา คุยคำใหญ่ๆจังหน่อยนะครับพี่น้องแก้วกับ ยอดบักกอก ยอดบักกอกกินกับอิหยังก็แซ่บเพิ่นว่า มาพี่น้องกัน ปั้นข้าวเหนียวคือเก่านี่แหละมาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับมากินข้าวนำกัน มื้อนี้ อืม อืม ยอดบักกอกคุณผู้ชม อืม อืม เอาใส่เบิดยอดกันนะ ไก่ใต้น้ำ อืม ขา อืมอืม แต่มันดีเสียตา นัวเป็นนัว จำหน้าให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย นัวเป็นนัวพี่น้องเลย สุดยอดพี่น้อง จัดแบบเปื่อยๆเลยนะครับพี่น้องโอ้โห สุดยอด เปื่อยดี อืม กรอบกรอบอ่อนๆ อืมพี่น้อง เปื่อยจนเนื้อกับกระดูกมันหลุดออกจากกันไปแล้วพี่น้องเลย โอ้โห คุยลาบข้าวไม่ใหญ่ แกมยอดประกอบอ่อนๆโอ้โห จกเขาจังเลยครับพี่น้อง อีกจักปั้นหนึ่ง เผ็ดฮ้อนดีครับพี่น้องเอ้ย ไก่ใต้น้ำเฮานี่ก็ได้ เครื่องแบบโอ้โหแน่นๆ ทั้งพริกพริกไทย ใบกะเพรา โอ้โหนำใส่เต็มที่พี่น้อง พริกแห้งพริกสด กระเทียมเป็นว่า โอ้โหสุดยอด อื้อหือ เจอของดี เจอของแท้ พี่น้องก็โดนกลไก่ อื้อหือ โอ้โห จัดจัดจัดพี่น้องแซ่บๆ อื้อหือ ตอนนี้เป็นข้อไก่ ไก่กับมันดีครับพี่น้องเอ้ยไก่บ้านน่ะมาแต่บ้านเฮาพุ่นล่ะแต่อีสานบ้านเฮา อื้อหือ สุดยอด โอ้โหคำยังไงครับ แบบกรอบเนี่ยแบบกรอบสม อื้อหือ ว้า สุดยอดพี่น้องแซ่บเบิ่เก่า กินข้าวยามใดก็ได้ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่ากินข้าวยามใดก็ได้ หืม สุดยอดครับพี่น้อง อืม โอ้ ไปพี่น้องเบิ่งกับคลิปกันแล้วกินมานั่งกินข้าวแซ่บๆโลดนะครับพี่น้องเอ้ย อืม ยอดประกอบผสม กินกับลาบไก่ อื้อหือ ลาบประจานหน่อยๆพอเจาะนะครับ กินพอดีเบิดพอดีแซ่บ ไปพี่น้องไปพอกันใหม่กับคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ พี่น้องเอ้ย สุดยอด ขัวไก่นี่ก็เผ็ดจะดีพี่น้อง อืม แซ่บนะครับพี่น้องเอ้ยไปพอกันใหม่กับคลิปหน้า อี พี หน้านะครับสำหรับมื้อนี้ ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปจนจบนะครับพี่น้องเอ้ยสุดยอด